แซ่บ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  ของแท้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 กูเนี่ยของแท้ของแท้
โอ้ไอ้เจมส์มึงดูนั่นดิโคตรเซ็กซี่เลยว่ะกูนึกว่าพริตตี้หมื่นล้าน
แซ่บแน่นอน
นี่เหมือนร้านบ้าบอเลยวะนั่นเมียไอ้ก้องเว้ย ดูดิ มีลูกแล้วยังทำตัวแบบนี้โคตรอุบาทอะ
ก็มึงไม่เข้าใจไงมีผัวมีลูกแบบนี้แหละ โคตรเซ็กซี่โคตรน่าเอาเลยอ๋อ
อุ้ยเลิกเถอะนะมึงอะไปแล้ว
ลองกูด้วยดิ อืม
อุ้ย อืม มาหาพี่ก้องเหรอจ๊ะ
ใช่ครับไอ้ก้องอยู่บ้านไหมครับ
อยู่จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรียกให้ พี่ก้องพี่ก้อง
ว่าไง
เพื่อนมาหาจ้า
เอ้าไอ้เจมส์ชนิด มาได้ไงวะ
แนท มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออฉันก็ มาตำส้มตำกินไงพอดีว่าอากาศมันร้อนอ่ะไม่เชื่อก็ดูเหงื่อสิเนี่ย เหงื่อเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แนท ถ้าร้อนเนี่ยก็ไปอาบน้ำซะไปไปไม่นะเพื่อนมาเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างวะ
อ๋อพอดีงานพวกกูเนี่ยหัวหน้าสนใจดิหัวหน้าก็เลยบอกว่าพวกเนี้ยให้พวกกูขึ้นไป present กูเลยปรึกษามึงอะว่าจะ present ยังไงดี
จริงเหรอวะ
จริงดิวะกูจะโกหกทำไมอะถ้าไม่เชื่อมึงถามมันดูดิ ตอนหัวหน้าโทรมามันก็อยู่
ชาคิดจริงเหรอ ชาคิด ไอ้ชาคิด
เอออ๋อใช่ใช่ใช่หัวหน้าโทรมาเมื่อกี้เอง
เอาเหรอ ไปไปไปเข้าไปดีกว่าไป
เออ เอ้ยก้องเดี๋ยวโปรเจกต์เนี่ยมันคนนำเสนอด้วย
เออไปดีวะ
วางข้อมูลนะ
หนุ่มๆจ๊ะ หิวกันหรือยังเดี๋ยวฉันไปเตรียมผลไม้มาให้รองท้องนะ
ดีเลยจ้ะที่รัก รบกวนหน่อยนะ
ค่ะ
เออพวกมึงกูรู้สึกว่าปวดท้องว่ะกูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวกูมา
เออรีบไปรีบมานะเว้ย
เออ
อุ๊ย
เออชอบกินกล้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ากล้วยเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวแถมยังหวานอีกด้วยอะค่ะ
เออกล้วยบ้านผมก็หวานเหมือนกันนะครับ อยากลองชิมกล้วยบ้านผมดูไหม
จริงเหรอคะ ถ้าชิมแล้วติดใจอะจะทำยังไงดีอะคะ
ไอ้ก้อง ทำไมไอ้ชาคิดเป็นนานอย่างวะ
นั่นดิ ไอ้ชาคิด ชาคิด ทำไมมาแล้วนานเนี่ยวะเฮ้ย
เออเออเสร็จแล้ว
เออผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
บาย
อุ๊ย ผู้ชายอะไรอ่ะหล่อจังเลยโคตรน่ากินเลยว่ะสเปคอ่ะสงสัยจะใหญ่น่าดูเลยว่ะ มโนไปก่อนแล้วกัน
ทำไมมึงเข้าห้องน้ำนานอย่างวะชาคิดฮะไปทำอะไร
พอดีว่ากูปวดท้องว่ะ
เออ รีบๆช่วยกันทำจะได้เสร็จพรุ่งนี้ต้องไปเสนอแล้วไม่ใช่หรอ
เออเออ
ทำไมช้าจังวะ
โอ้ยกูมาแล้ว
เอา แล้วไอ้ชาคิดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไรเนี่ยชาคิดฮะ ทำหน้าอย่างกับปวดขี้
กูกำลังจะบอกเนี่ยวันนี้กูไม่ไปทำงานนะ กูปวดท้องไม่ไหวจริงๆว่ะลางานให้กูด้วยนะ
ไม่ได้ต้องไปด้วยกันดิวะ
เออนะไม่มีกูอ่ะพวกมึงสองคนก็เสนองานได้นี่หว่ากูไปก่อนนะขอตัวไปฉีดยาก่อนไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้ยชาคิด อะไรของมันวะ
นั่นดิ
ไม่ต้องสนใจหรอกไปไปดีกว่าสายแล้วเนี่ยไปไปไป
สุดยอดไปเลยนะครับ
อืม แน่นอนสิจ๊ะเพราะว่าฉันเนี่ยประสบการณ์เยอะแต่ว่าชาคิดไปอาบน้ำก่อนเถอะ
รีบไล่ไปเลยเหรอผมขอต่ออีกรอบสิ
อืมบ้า รีบไปอาบน้ำก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้จ้ะ
แนท
ทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้
เออ
ผมเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วตอนนี้พี่ก็หิวมากด้วยอ่ะ แน่ช่วยลงไปทำกับข้าวพี่กินหน่อยสินะ
ทำไมวันนี้พี่ก้องกลับมาเร็วจังเลยอะคะ
อ๋อ คือหัวหน้าก็มีงานด่วนเนี่ยก็เลยต้องเลื่อนไปพรุ่งนี้ เออ ก็เลยต้องกลับมาบ้านไง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ก้องลงไปรอฉันข้างล่างนะคะ เดี๋ยวฉันตามไป
โอเคจ้ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วครับผมว่าเรามาต่อกันอีกสักรอบดีไหมครับ
ชิบหายแล้วกู
ไอ้ชาเกต
ไอ้กล้อง
มึงมาอยู่ในห้องกูได้ไงวะฮะ
แล้วมึงใส่ชุดนี้ได้ไง
อย่าบอกนะว่ามึงกับเมียกู
เออคือว่า
มึงทำอย่างนี้กูได้ไงวะฮะมึงทำอย่างนี้ไงกูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย
ไอ้กล้อง กูขอโทษก็เมียมึงอ่ะอ่อยกูก่อนนี่หว่า
อะไรนะ ที่จับได้เนี่ยโทษฉันคนเดียวเลยนะถ้าจะผิดก็ผิดทั้งคู่แหละ พี่ก้องฉันขอโทษนะ
คำขอโทษเนี่ยมันพูดง่ายขนาดนั้นเลยเนาะ
เออหวานนี่คุณมาได้ไงอ่ะ
ไปไปได้ไปไปแล้วเนี่ยอีกก้อง กูรู้สึกว่าไอ้ชาคิดทำตัวแปลกว่ะ
ยังไงวะ
ก็ตอนนี้กูกับชาคิดไปบ้านมึงเนี่ย กูสังเกตเห็นไอ้ชาคิดตั้งแต่เมียมึงอะดิแล้วเมียมึงก็แต่งตัวบ้าอะไรไม่รู้ กูว่าไอ้ชาคิดน่าจะไปหาเมียมึงแน่เลยว่ะ
ที่มึงพูดเนี่ยหมายความว่าไงวะ
กูก็ไม่แน่ใจหรอก กูแค่มีลางสังหรณ์อะ เดี๋ยวมึงลองกลับบ้านไปเช็คดูแล้วกันนะ เดี๋ยวกูเนี่ยจะโทรหาไอ้หวานเมียของไอ้ชาคิดอะ
เออ
มาได้ไงเหรอไอ้ผัวเลี้ยว มึงกลับไปเคลียร์กับกูที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยนะมาดิ
เออ พี่ก้องฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันไม่ได้รักมันเลยนะพี่ฉันขอโทษนะฉันขอโทษ
ไป กูไม่สนหรอกนะว่ามึงจะรักมันหรือไม่รักมันน่ะ ในเมื่อมึงนอกใจกูแล้วเพราะฉะนั้นมึงกับกูต้องหย่ากัน มึงรีบเก็บข้าวของมึงใส่ไว้ในบ้านกูไปนะออกไป
พี่ก้องฉันไม่ไปอ่ะฉันไม่ไป
กูไม่บอกไปไอ้ไป
ไปเลย ไม่เหลืออะไรเลยอะ